E é o mochinho. เก็บเน็ตไ้ใช้ต่อปีหน้าค่ะน,น,นี่สิ่ง

อย่างสิ่งทีทักก์ติะไไบะเนี่ยเขาท่นี่ราบเนี่ยรเยรก่อนไปเจกนจกนไม่เห็นยังมย <laughs> ไม่หวมห้นังไงโม่ไงงะไงโม ああそんな大きくないと思うんだけどさ多分。と思うんだけど。<laughs> มันนี้จะขุดยากนะคะเพราะว่ามันจะอยู่ลึกค่ะ

เพราะว่าหัวมันจะแทงลงไปในดินนะคะใูชายเท้าที่ปลูกไว้กำลังโตสวยเลยค่ะ อันนี้มันไอชินขุดค่ะอันน,นู้นพ่อปูขุดค่ะมันนี้นะคะ <c oughs> เขาจะเอาไปไทำมิโซชิดูนะคะแล้วก็โทรโร <c oughs> โทรโรเนาะ เอาไปบดนะคะผสมไข่แล้วก็ใส่เมงซูออยุค่ะ บายยกันหรอก